In my bag นะคะ มาฮ่องกงมีอะไรบ้างในกระเป๋า อย่างแรกเลยก็คือเป็น ทิชชู่แห้งทิชชู่เปียกนะคะ คือที่นี่จำเป็นมากๆ เพราะว่าที่ในห้องน้ำเขาไม่มีน้ำให้ล้างนะคะ หรือเราใครจะพกขวดมาก็ได้ แต่ปั่นขึ้นขวดให้นะคะ แบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นร่มนะคะ ร่มก็คือบางทีฮ่องกงอ่ะเขาแบบฝนตกแล้วก็แดดออก ถ้าใครมาช่วงเมษาก็จะมีฝนตกบ้าง แล้วก็จะมีแดดออกบ้างนะคะ ก็จะร้อนเหมือนบ้านเราเลย ต่อมาก็จะเป็นสเปรย์ฉีดเท้านะคะ ใครที่เดินเยอะเนี่ยก็คือ 15,000 ถึง 29,000 ต่อวันแน่นอน คือมีตัวเนี้ยคือปั่นซื้อที่ไทยไปหาดูนะคะ ตัวนี้ฉีดแล้วก็นวดดีมากในวันต่อมา ต่อมาจะเป็นพัดลมนะคะ ยาดม สองอย่างเนี้ยช่วยชีวิตปั่นมาก คือต้องมี คือปั่นใช้ตั้งแต่วันที่มาฮ่องกงวันแรกจนวันสุดท้ายจนจะกลับไทยอ่ะ คือมันเลิศมากๆ คือมันแบบ มันดีแล้วมันปรับระดับได้แบบหลายระดับรุนแบบระดับแรงระดับเบาได้หมด จึ้งมาก คือตัวนี้ต้องมีแน่นอน อันต่อมาเป็น power bank อันนี้คือสำคัญมากๆนะคะ คือถ้าเรามีโทรศัพท์แล้วไม่มีแมปเนี่ย มันจะเดินทางยากมากๆ ดังนั้นอะ power bank อย่างเงี้ยสำคัญมากๆ อันนี้ปั่นซื้อใน TikTok นะคะ สามารถใช้ได้ 4-5 ครั้งเลย 20,000 แอมป์ สามารถขึ้นเครื่องบินได้ด้วยนะคะ อันนี้คือดีมากๆ คือ ต้องมี ตัวนี้ต้องมีจริงๆ เพราะว่าไม่มีไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไม่ได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นกาวิสคอน ตัวนี้สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนอะไรใดๆ อันนี้ปั่นก็พกมา แล้วก็ยาแก้แพ้อากาศนะคะ ต่อมาจะเป็นเงินสดนะคะ เงินสดปั่นเตรียมเอาไว้นะคะสำหรับไปวัดแชกงหมิวนะคะ บางทีถ้าเราไม่มีเงินฮ่องกงหมดเนี่ย เราสามารถใช้เงินไทยแทนได้ แต่ว่า rate อาจจะแพงกว่าหน่อยนะคะ แต่ว่าที่อื่นใช้เงินสดไม่ได้นะคะ เงินสดของไทยใช้ไม่ได้ ต่อมาก็จะเป็นกระเป๋า wallet นะคะ เอาไว้ใส่บัตร แล้วก็พลาสเตอร์ปิดแผลใดๆเวลาเราเดินเยอะ แล้วก็หนังยางมัดผมกับกิ๊บ อันนี้ก็จะเป็นแว่นตานะคะ สายตาแว่นสายตากับแว่นกันแดด แล้วก็อันนี้จะเป็นของ AA ขอพรกับวัดแชกงหมิวนะคะ ก็เราเอาไปเผื่อด้วยนะคะ ไปขอพร แล้วก็ต่อมาจะเป็นหูฟังตัวนี้อยากจะบอกว่าช่วยชีวิตอีกแล้วค่ะ จะเป็นโซนี่คือเวลาคนจีนพูดอ่ะมันเสียงดังใช่ไหม เวลาเรานั่งรถหรือว่าขึ้นเรือ หรือว่านั่งเครื่องบินเนี่ย ตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ดีมาก ตัวนี้ดีมาก ต้องมี แล้วก็ขาตั้งกล้องนะ ขาตั้งกล้องอันนี้ และที่ขาดไม่ได้คือขาตั้งกล้องนะคะ เวลาที่เราจะทำคอนเทนต์สายคอนเทนต์เนี่ยควรจะมีขาตั้งกล้องไว้ได้เลย เราจะได้ไม่ต้องงอไข่ไปค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือกดน้ำ อันนี้น้ำเปล่าสำคัญมาก เขาจะมีให้กด หรือไม่เราก็ไปตามกดตามแบบที่เขาให้กดก็ได้ อันนี้คือดี ควรจะเตรียมกระบอกน้ำมาเองด้วย โอเคค่ะ แล้วก็ what in
น้ำแพงกว่าเหล้า
ใช่ น้ำแพงกว่าเหล้า โอเค วันนี้ก็จบ What in my bag นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย